กล้าหาญอดทน เสียสละ คนเราจะให้ความสุขแก่ใครได้ หากมัวแต่ขี้ขลาด และเป็นห่วงแต่ตัวเอง ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าทำอะไร ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง คิดแต่ด้านความล้มเหลว ไม่คิดในด้านของความสำเร็จบ้าง ไม่กล้าแลกความสูญเสียเล็กน้อย กับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ไม่กล้าลงทุนด้วยความทุกข์ไปก่อน เพื่อความสุขในบั้นปลาย ความสุขความสำเร็จในโลกนี้ ธรรมดามีไว้ให้ผู้กล้าหาญ อดทน เสียสละ ยอมเสี่ยงในสิ่งที่ควรเสี่ยง กล้าได้ กล้าเสีย กล้าพูด กล้าทำในสิ่งที่ควรกล้า และกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่ตนทำแล้วพูดแล้ว ใครไม่มีคุณสมบัติเช่นนี้ จะมีความสุขอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไร เขาคงมีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดหวั่นเป็นทุกข์ จริงอยู่ ความกล้าเกินไปก็เป็นความประมาท ควรคิดถึงทางเสียไว้บ้าง แต่ความขลาดเกินไปก็จะทำอะไรไม่สำเร็จ มันจะล้มเหลวไปหมดทุกเรื่อง